จริงๆฉันก็อ่านทุกคอมเมนต์นะคะว่าพี่ไอการที่พี่เอามาออกอะไปสร้างเครดิตไปสร้างไปสร้างชื่อเสียงเขา
อืมไปสร้างตัวตนให้เขาอ่ะ
ทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
ทุกคนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ในที่สุดแล้วหนูต้องไปเสียเงินเสียทองขนาดเนี้ย หนูรู้สึกว่าพี่คือสารตั้งต้น
อืม
อืม
ก็คือก็ขอน้อมรับทุกอย่าง
ครับ
ครับ
นะฮะอย่างที่บอกว่าต่อไปนี้ในรายการแฉ
ผม
ก็ส่วนใหญ่ก็ที่ภาพนั้นก็เป็นรายการแฉเนาะมีภาพน็อตด้วยที่คุณพุทธะก็มา
อืม
<laughs> มีน็อตมี
ก็มีด้วยกันนั่นแหละเราก็อยู่กันมานานอ่ะเออ
มีมีเซตนี้เลยเซตนี้เลย
ครับ
นะฮะก็ในรายการคุณพุทธะก็ได้ดูหมดทุกอย่างแหละ
ครับผม
อืม
แล้วก็เอาง่ายๆต่อไปนี้คือไม่มีการนำผู้วิเศษไม่มีการนำเอออะไรก็แล้วแต่ ออกรายการอีกแล้ว
อืม
ขอย้ำอีกครั้งถ้ามีการนำผู้วิเศษหรือการมาหลอกลวงหรืออะไรก็แล้วแต่ออกรายการ
ครับ
ฉันขอยุติบทบาทในวงการบันเทิงทั้งหมดนะคะ
อืม
อันนี้ขอรับผิดชอบด้วยกันอย่างนี้แล้วกันแล้วก็ขอโทษจากใจจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกสำนึกผิดแล้วจริงๆนะฮะปกติแล้วเวลาที่โดนตัวเองโดนคอมเมนต์ตัวอะไรก็จะปล่อยผ่าน
จ้ะ ครับ อืม
อืม
แต่อันเนี้ยเวลาอ่านคอมเมนต์แล้วเขาเดือดร้อน
เราเข้าใจเราเข้าใจจริง
เรา เราเข้าใจ จริงๆเราเข้าใจจริงๆ
ๆครับ
ครับ
นะฮะ